เผื่อใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox แนะนำร้านนี้ครับผม ร้าน Smart Shop มีบริการจำหน่ายไอเทมหรือตัวละคร map ต่างๆ เช่น Pet Simulator Toilet Tower Defense หรือ Blade Ball วิธีการเติมนะผมก็สามารถใช้อั่งเปาหรือธนาคารก็ได้ ได้ของจริงไม่เกรียนแน่นอนนะ ถ้าเกรียนให้เกย์เลย และสำหรับใครที่สุ่มกล่องแล้วได้ของนะครับผมก็สามารถไปรับได้ที่แฟนเพจ Facebook ของแอดมินเลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยเอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ที่ร้าน Smart Shop โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนเราอยู่กันใน map อุลตร้าแมนนะครับจริงๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ map ใหม่อะไรนะแต่ว่าผมแค่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเกี่ยวกับ Roblox เท่าไหร่นะครับ คือ map one piece ที่เปิดใหม่ที่เล่นไปเนี่ยคือต้องบอกเลยแล้วว่าเกมแม่ง น่าเบื่อชิบหายเลย <laughs> คือผมรอมาแกเปิดมามาหลายเดือนแล้วแต่ว่าพอเปิดจริงก็คือจากประสบการณ์ในเกม One Piece มาหลายเกมคือมันสามารถจบคอนเทนต์แบบภายในวันเดียวเลยอ่ะคือมัน มันไม่มีแบบอะไรแบบนั้นน่าตื่นเต้นนะทุกคนผมก็เลยว่าเลยรอไปหา map เล่นอะไรเงี้ยก็ผมก็ได้มาเจอแบบนี้นะซึ่งบอกว่าก็ดูค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า Roblox เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเกมจาก เอ่อไม่ใช่การ์ตูนสิเป็นแอนิเมชันใช่ไหมมันจะเป็นแบบ อุลตร้าแมนอะไรเงี้ยทุกคนก็มาดูว่าแบบนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราก็เคยจับเบนเทนแล้วใช่ไหมเบนเทนก็เริ่มเบื่อแล้วเนาะเราเปลี่ยนแบบแนวว่างอ่ะมาเล่นอุลตร้าแมนกันบ้างละกันนะก็ เซิร์ฟวีฟรีด้วยนะครับผมอันนี้คือแบบว่าเล่นครั้งแรกเลยนะครับผมก็ยังไม่เคยแบบว่า เอ่อเล่นสักครั้งนั้นอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ โอเคคนไป ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแบบนี้นะครับผมถ้ามาสนุกก็อาจจะเล่นแบบว่ายาวๆนะฮะแต่ก็ไม่ยาวมากครับเพราะเกมมันก็ เออเอ้ย โอ้นึกว่าคนช่างทิ้งแล้วยังยังยังก็เดือเหรอสามสามวันเอ้ยก็ถือว่าเกมก็น่าจะพัฒนาอยู่ปะไม่แน่ใจนะครับโอเคซึ่งเซิร์ฟหนึ่งก็จุได้มาสามสิบคนนะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมก็ไม่รู้ทำอะไรกับ Roblox แล้วนะครับ ไม่ค่อยมีเกมแบบว่าคอนเทนต์มันๆให้เล่นนะก็ต้องแบบว่ารอเกมเปิดใหม่นะครับผมโอเค อ่ะอันนี้ก็มาเล่นเกมนี้ก่อนละกันนะครับผมเป็นเกมอุลตร้าแมนนะครับเพราะว่ามันแปลกใหม่ดีนะครับเผื่อใครที่แบบว่าชอบอุลตร้าแมนอะไรอย่างงี้ทุกคนจริงๆก็ไปเล่น map ไอ้นั่นก็ได้นะไอ้ map ไคจูแต่ว่าไอ้ map ไคจูก็ไล่เนี่ยมันอุลตร้าแมนมันไม่ใช่อุลตร้าแมนแบบว่ามันเป็นอุลตร้าแมนของไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันคือมันคนละค่ายกันนะทุกคนเอออันนั้นเป็นแบบอุลตร้าแมนของโพทิล่าอันนี้มันไม่ใช่นะครับ โอเค อันนี้ก็ อะไรวะเนี่ย อะไรอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่เข้าใจอ่ะกด play ไปก่อนละกันนะครับผม ถ้าดูจากการเล่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงแต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นจุดที่เอาไว้เลือกตัวหรือเปล่า อ๋อเป็นเลือกตัวละครนะครับทำไมถึงเป็นสีฟ้าสีแดงอ่ะ คือมันมีแค่สีใช่ไหม อันนี้อุลตร้าแมนนะครับผม เฮ้ยเซเว่น พี่น้องเซเว่น อุลตร้าแมนเซเว่นมาแล้วเฮ้ยเซเว่นเฮ้ยเซเว่นต้องสู้กับไอ้นี่ตัวอะไรวะ เฮ้ยผมจำไม่ได้อะไรวะไอตัวสายฟ้าเออตัวสายฟ้าที่เราตัวเนี้ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เอเลคิงเออเอเอเลคิงอะไรสักอย่างนะเออถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะดู มันจะเป็นคู่ปรับกันเลยนะของตัวเนี้ยเข้ามาไอ้น้อง เฮ้ย โอ้ถอดถอดหงอนมาฟันยี่หาย เฮ้ยเกมมันก็ผมว่าน่าจะ พอเล่นมันเพลินได้อยู่นะทุกคน ถึงว่าแต่มันจะเฮ้ยอันนี้คือ barrier อ๋อ barrier โอเค skill สามคืออะไร อ๋อยิงแสงมาจากอันนี้ปะ เอ่อด้านบนปะเพราะว่าปกติเนี่ยทุกคนอุลตร้าแมนเนี่ยส่วนมากครับมันจะเป็นแบบว่าท่า เขาเรียกว่าอะไร ท่าแบบว่าไม้กางเขนนะเออแบบว่ากากบาทอะไรเงี้ยเป็นการแต่ว่าของของเซเว่นเนี่ยมันจะมันจะปล่อยแสงจากตรงหน้าผากนะครับผมอ่ะเราดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ว้าวโอเคต่อไปครับผม skill นี้คืออะไร โอ้กระตุกกระตุกกระตุกอันนี้คือลำแสงนะครับอ๋อเพิ่งรู้ว่าเซเว่นก็ใช้ที่เดิมเนี่ย อืมปกติเห็นจะใช้ตรงตรงหน้าผากนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอึดจังอะโอ้ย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  โอ้ย คุยอะไรวะเนี่ย โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ ZETTON โอ้จี้สุดโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเราไปเปลี่ยนตัวมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซเว่นนะครับผมแหม่ บอกไว้นะว่าผมก็ไม่ดูอุลตร้าแมนนานแล้วนะครับ ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม <laughs> แต่ผมจะมาลองเล่นคร่าวๆให้ดูแล้วกันสักสองสามสี่ห้าตัวเพราะว่าดูตัวละครดูค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะทุกคนเผื่อใครที่ว่าอยากเล่นก็เดี๋ยวผมไปลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะครับ เฮ้ย อ่า เราเล่นพ่อไปแล้ว ต่อไปก็ต้องตาลูกแล้วนะนะครับอันนี้น่าจะเป็นอุลตร้าแมนซีโร่นะครับผมเป็นลูกของอุลตร้าแมนเซเว่นตัวเมื่อกี้นะครับทำไมคอมันยาวจังวะ เอ้ยมองมองข้างหน้าดูดีมองข้างหลัง What the hell <laughs> โอเคทุกคนด้านซ้ายนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนโหมดเหรอ อ๋อเปลี่ยนโหมดทุกคน เอ้ยเปลี่ยนโหมดใช่ไหม แป๊บนึงทุกคนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับแล้วกลับกลับกลับมาเดิมยังไงครับเนี่ยนะ <laughs> โอเคทุกคนมาหาเรามาลองกันใหม่นะครับผมนะมาเริ่มที่ skill แรกนะครับผม เป็นอะไรล่ะ อ๋อนี่ไงเหมือนพ่อมาเลยนะก็ปล่อยลำแสงข้างบนนะครับ <laughs> ต่อไปครับ skill ที่สองเป็น barrier นะครับผมมีอะไรมากนะต่อไป skill เป็นลำแสงนะครับไม่มีอะไรนะ skill สี่เป็นการถอดหงอน <laughs> ถอดหงอนเลยเฮียเลยนะครับเป็นการถอดแบบนี้นะครับ มาฟันต่อไป skill ห้าคืออะไร อ๋อกระโดดเตะนะครับผม what the fuck เอออย่าอย่าพี่ยายเออโดนโดน ZETTON เกโดน ZETTON เกไอ้น้องโอเคครับรีตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเรามาลองโหมดนะมันมีสามโหมดใช่ไหมมี เดี๋ยวนะโอ้ ลำบากแล้วเกิดตัวมึงเนี่ย ต้องรีเกิดรีเกิดมันโคตรลำบากเลยว่ะ มีอุลตร้าแมนหลายตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวลองก็ดูนะอีกสักตัวสองตัวนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวลูกรักของ ของของของค่ายนะไอหานี่ร่างเยอะชิบหายนะโอเค ร่างนี้นะครับผม skill barrier หงอนลำแสง ก็เหมือนเดิมนะดูไม่ดูดูแบบไม่มีอะไรเลยนะทุกคน งั้นผมก็รออีกสักร่างแล้วกันนะถ้าอีกร่างหนึ่งก็ไม่มีแล้วก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวแล้วแล้วกันนะทุกคน อันนี้ก็มืดแล้วนะครับ What the hell ขอ return ได้ไหมอะผมผม ผมไม่ชอบตอนมืดอะ <laughs> โอเคครับทุกคนนะเรามาลองเล่นในเซิร์ฟธรรมดากันบ้างแล้วกันนะไหนก็ออกมาแล้วนะครับผมนะเพื่อว่าสีสันแล้วกันนะครับ อยู่คนเดียวสวีมันก็เงาเงาหน่อยทุกคนโอเค อันนี้ก็ เอ้ยเดี๋ยวนะมีมีสกอร์ค่าด้วยเหรอ อ๋อมันอาจจะมันอาจจะสามารถ PVP กันได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เพิ่งรู้เลยเนี่ยมันน่าสนใจเหมือนกันเนี่ย อ่าทุกคนเรามาลองกันนะครับผมโอ้เปิดมาอะไรวะเนี่ย เอ้ยนะเมื่อกี้มีตัวบินด้วยเหรอบินบินไงอ่ะ บินบินไงทุกคนอ๋อ spacebar สองทีใช่ปะเออผมเพิ่งรู้วะเนี่ย <laughs> อ๋อผมเพิ่งรู้ว่าต้องกด spacebar สองทีทุกคน อืม ว้าวโอเคทุกคน ไออันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไอตัวไอตัวโซ่ปะ ไอกดกลัวไม่ใช่กดดิอะไรที่อะไรวะ แต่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 มึงแต่มึง <laughs> ไม่งั้นแทงด่ากูแล้วไอเวนนี่ไอตัวนี้ผมน่าจะมีของเล่นมันด้วยนะไอตัวเนี้ยคุณคุ้นอยู่นะ โอเคทุกคนเรามาลองร่างสองกันนะครับเป็นยังไงทุกคน เป็นร่างแดงนะครับผม skill เหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะทุกคน เฮ้ยจะบอกแล้วว่าร่างสุดท้ายเป็นร่างของที่มันยืมพลังมาจากไอ พลังมาจากไออุลตร้าแมนเทพเจ้าอะ ร่างอะไรวะร่างเนี้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะทุกคนร่างนี้นะเนี่ยอืม คือผมก็มีของเล่นด้วยนะครับ <laughs> ก็ร่างนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะทุกคน เราดูแล้วกันถ้ามีที่เท่นะ ถ้ามีบอกเลยว่าผมจะกดไลค์กิมมากแล้วผมโคตรชอบร่างนี้เลยนะเป็นร่างที่มาแบบว่าได้ได้ได้เกาะมาจากเทพอะเออ มาทุกคน ดูกันนะครับ อ้าวไม่ใช่เหรอร่างสีฟ้านะครับโอเคงั้นก็ช่างแม่งนะครับผมเราไม่สนใจร่างสีฟ้าอยู่แล้วนะครับ เสียใจอ่ะไม่เป็นร่างเทพอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนโอ้ยเลยกู ผมคิดผิดคิดถูกเนี่ยที่แบบว่าเข้ามาตัวแบบธรรมดาเนี่ยทุกคนมันโคตรวุ่นวายทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลองตัวอื่นกันนะครับเป็นตัวไหนดีล่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะอันนี้ก็น่าสนใจแต่ไว้ก่อนนะครับหาตัวที่ทุกคนน่าจะชอบกันนะครับนั่นก็คืออ้ากูเจอแล้ว กูเจอแล้ว ทาโร่ ไม่ ไม่ใช่ขนมนะเป็นทาโร่จริงๆอ่ะเนี่ยอุลตร้าแมนทาโร่ไอ้น้องนะครับ อุลตร้าแมนทาโร่บอกแล้วตัวนี้โกแบบว่าหลายคนค่อนข้างชอบนี้เลยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับผม ยิงแรงไปวะแสงอะปิ้ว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  โอเค skill ที่สองนะครับลำแสงต่อไป skill ที่สามนะเป็น barrier skill ที่สี่เป็นหมัด ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับต่อไป skill ที่ห้านะครับผมเป็น เป็นร่างที่มันอ๋อเป็นร่างที่มันเปิดบังไคนะครับที่เป็นมาหาเรื่องมั่วนะครับเป็นแบบเป็นร่างที่แบบว่าเป็นร่างเพลิงอ่ะทุกคนเป็นร่างเพลิงนะครับตัวนี้นะโอเคก็ไม่มีอะไรครับสำหรับซีโร่นะครับผม เอ๊ะทำไมวะ ซีอุลตร้าแมนทาโร่ไอ้สัสซีโร่แม่มึง <laughs> ทาโร่นะเออ โอเคเราไหลสักตัวละกันนะครับผมเอาตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ เอ่อ จริงๆผมก็รู้จักตัวก่อนนะแต่ว่าบางคนก็เอาต้องเรียกว่าเอาตัวที่ดังๆอ่ะตัวดังๆหน่อยนะครับ ตัวที่มันคนดูน่าจะเคยดูกันอันนี้เป็นสองพี่น้องซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ข้ามไปก่อนละกันนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะเป็นอุลตร้าแมนเอทนะครับผมที่บอกเลยว่า อย่าหาดูนะครับไอฉากที่สัตว์ประหลาดมันแยกส่วนในเฮี้ยเนี่ยนะครับคือแม่งโคตรสยองนะครับตอนเด็กนะครับ โอ <laughs> เค เอ่อ ไอน่ะแจ็ค แจ็คตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันก็อาจจะไม่คนดูไม่ค่อยเยอะเพราะแจ็คมันก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ดูเนี่ยทุกคนผมคิดว่าน่าต้องเป็นเบบี้อูดนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักเบบี้อูดกันแล้วแล้วเนาะทุกคนอ่ะเบบี้อูดนะครับ เอ๊ะใช่ป่าวะ อาจารย์นี้ป่ะเบบี้อูด เบบี้อูดไอ้นาง เนี่ยครับผมเบบี้อูดนะครับผมก็ทุกคนก็น่ารู้จักตัวนี้กันแล้วนะครับผม ผมมืดตื้อเลยดู <laughs> โอเคเรามาลองกันที่ skill แรกนะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นไรอะ barrier เหรอ ต่อไป skill ที่สองนะครับ เป็นการยิงอะไรสักอย่างไปจากมือนะครับผมโอ้ยโอ้ยกูโดนเกกูโดนเกกูโดนเก <laughs> โอเคต่อไป skill ที่สามไม่มีครับเป็นแค่หมัดนะครับต่อไป skill ที่สี่นะครับผมลำแสง skill โอ้ skill ที่ห้านะครับเป็นการปล่อยไฟเหมือนทาโร่เมื่อกี้นะครับผมเหมือนจะไปยืมพลังมาในเรื่องนะจะไม่ผิดนะโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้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 โอเคทุกคน เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมว่าแถมสักตัวเลยว่ะไหม เอ้ยอีกอีกสักตัวแล้วกันนะทุกคนกำลังติดเลยนะ อีกสักตัวแล้วกันนะ อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันทุกคน ผมขอเป็นตัวนี้ได้ปะผมชอบนะอันนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะแต่ผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามันจะ คือตัวนี้ทุกคนมันมาช่วยตอนที่ไอตัวที่มันคล้ายๆเซเว่นน่ะ ที่อะไรวะ อุลตร้าแมนอะไรสักอย่างนึงที่นั้นมันก็มาช่วยนะมันมาช่วยแบบว่าสู้กับ ZETTON ให้นะครับฮะฮะ What the hell เว้ยอุลตร้าแมนโอตาคุไอ้เชี่ย <laughs> อุลตร้าแมนโอตาคุเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนลองมาที่ skill แรกนะครับผม ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งนะมันก็ตัวประกอบนะครับ อะไรวะเนี่ยมึงจะเอ้ยเบบี้อุ้มจะตอบทำไมอะน้อง ไอเป็ดนี่ <laughs> skill ที่สองนะครับไม่มีอะไรนะครับ skill ที่ โอ้ เชี่ยอันนี้เท่นี่ไงอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวมันคือมันมีดาบนะครับซึ่งดาบเนี่ยมันจะคล้ายๆของเบบี้อูแต่ว่าเบบี้อูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นดาบที่มันจะให้ มันจะส่งให้กับไอตัวอุลตร้าแมนตัวหนึ่งที่มันคล้ายๆเซเว่นนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับผมอันเนี้ยมันจะส่งอันนี้ให้แล้วก็กลายเป็นจะกลายเป็นของอันนั้นแทนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่ให้นะก็เลยว่ายังอยู่กับมันอยู่นะครับแบบนี้นะครับผม นะครับซึ่งโคตรเท่นะครับ โอเคต่อไปครับ skill นี้นะครับผมไม่มีอะไรนะครับ เหมือนจะเป็นการอะไรสักอย่างหนึ่งว่าแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับผมเอาละทุกคนคลิปนี้ก็เอาเป็นเท่านี้ละกันนะครับผมถูกใครอยากเล่นก็ผมก็ทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บน้องรัก